สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสู้ขุสุขคนทางช่องยายสา หมอลำเสียงวิหก Official นะพี่น้องเนาะอันนี้อัปเดตบรรยากาศนะคะมื้อนี้บ้านยางหล่อ นะคะบ้านยางหล่ออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเบิง บรรยากาศมื้อนี้ อยู่ข้างทะเลบัวแดงเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น ตอนนั้นเขาข้ามไปทางพุ่นกสินทะเลบัวแดงนะพี่น้องเด้อ ครับพุ่น พระอาทิตย์กำลังตกพี่น้องพุ่นตัวนี้เพิ่นก็สิเป็นแบบ ยามมื้อแลงคนก็สิพากันมาปั่นจักรยานนะพี่น้องโอ้ยพุ่นสวยมาก ชมพระอาทิตย์ตกพี่น้องอันนั้นก็สิเป็นภูเขาทางอำเภอหนองแสงพี่น้องพูน เป็นภูเขาทางอำเภอหนองแสงนะคะ พระอาทิตย์ตกสวยมากพี่น้อง ถ้าพูดก็สิเป็น ทะเลบัวแดงนะคะนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งพี่น้องมื้อนี้ปลอดฝนนะคะพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใส คุณ นกบินทลา อันนี้ยายสาก็สิเอารถขึ้นมาจอดตรงนี้เพราะว่า ยายสาสิเดินแล้วยายสาก็จะ กลับนะคะพี่น้องคะกลับไปนอนเฮียนเพราะว่าบ่ไกลจากบ้านยายสา นี่พี่น้องเบิ่งพุ่น ข้างหลัง อันนี้คือด้านหลังเวทีนะคะก็สิเป็นคลองเป็นหยังอ้อมไป ร้านแม่ยายสาก็สิอยู่ทางนี้แหละมื้อนี้ขายแต่ทอดไข่พี่น้องมื้อนี้ขายแต่ข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาวนะคะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องยามแลงบรรยากาศดีแห้ง
เอามาพ่อยายสาอีกแล้วไปใส่กับไปพ่อตาเจ้าแท้
จะเกลียดไหมยัง
ไปใส่กับไปพ่อตาเจ้า
มันได้ขึ้นหนีไป มันได้ขึ้นหนีไปข้างหน้าแล้วยางไม่เอียง
ย่างกลับขึ้นมาทางหน้ายานได้ยินเสียงเพลงยานเขาเจ้าเปิดเพลงใส่
สิมาได้
ข่อยเป็นคนยานเสียงเพลงว่าจะเป็นอีหยัง
ย่านเสียงเพลงอีหยังพุ่นพี่น้อง
เพลงฝรั่งจะบักกัน
พี่น้องคะตัดจากหน้าไม่ใช่ไฟออกก็สิเป็นพุทธบุตรเบื้องฟ้าผุนสีท้องอารามสวยงามพระอาทิตย์ตกดิน
ป้าดสมางามแต่ทางหลังนะพี่น้องเพิ่งบรรยากาศทะเลบัวแดงอยู่ไสก่อนนี่ยายสา
กันที่ทะเลบัวแดง
มันคือบ่มีบัว
มันทะเลคืน
ที่ มันจะเป็นเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่แมันบ่
แม่นพูดทะเลบัวแดงต้องขี่ตรงไปอีกพุ่น
เบิ้ง เบิ้งบ่เป็นเบิ้งหนองหานตินี่
อันนี้น้องหันนั่นเมืองแม่ใหม่เพิ่นว่าเป็นตำนานแม่ใหม่นั่นบ้านดอนแก้วนั่น
ที่
เป็น
เอาเนี่ย
นั่นแหละตำนานแม่ใหม่ผาแดงนางไอพี่น้องนั่นแหละคือบ้านดอนแก้วนะคะบ้านที่ว่าเป็นเกาะนะคะตรงนั้นแหละคือบ้านด้อนแก้ว
โอ เกาะดอนแก้วบ้านดอนแก้วที่เพิ่นว่านั่นน่ะ
ที่ว่าเพิ่นว่าเป็นดอนแม่ใหม่นั่น
ต้องถามยายสาเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่อุดรนะคะยายสาเมืองอุดร
นะคะ นี่พี่น้อง
กับสาวจงอางข้างสอดเกงค่ะอยากรู้เรื่องหยังต้องไปถามสาวจงอางผู้หนึ่ง
นี่
รู้จักหมดสาวจงอางข้างสอดเจง
อย่าลืมมาพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกันได้นะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะวันนี้ที่บ้านยางหล่อกุมภาวาปีค่ะเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายสาด้วยนะคะ
พี่น้องที่เขามาเบิ่งย้อนหลังกับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ